สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee channel ค่ะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆสร้างชุดเดรสนะคะ สร้างเสร็จแล้วเนาะ มาแปลง มาแปลงชุดเดรสกัน เพื่อนๆสร้างเสื้อเข้ารูปพอดีตัวเป็นชุดนะคะ เพื่อนๆดูที่ EP สองแปดแปด นะคะ สร้างแพทเทิร์นเกล็ดลอยนะคะ สร้างแพทเทิร์นเกล็ดลอยสร้างขึ้นมาก่อนเลย เป็นชุดเดรส ทรงสอบตัดต่อเอวนะคะ ตัดต่อเอวหน้าและหลังนะ การบวกสัดส่วนนะคะ ก็จะบอกเพื่อนๆว่าการที่เราจะบวกสัดส่วนของชุดเนี่ย มันเป็นชุดแสก การบวกเราจะไม่ได้บวกเยอะเหมือนบวกตัวเสื้อนะคะ เหมือนกับเราบวกทำ อ่า ทำตัดเสื้อ แต่นี่เป็นชุดนะคะ เดี๋ยวก็จะบอกว่าการบวกของสัดส่วนนะ ในส่วนของรอบอกนะคะ เพื่อนๆค่ะ เราจะบวกตามสัดส่วนก็คืออกเล็กเราก็จะบวกน้อย อกใหญ่เราก็จะบวกเยอะ เพื่อนๆฟัง อ่า ตั้งใจฟังเนาะ ในส่วนของหน้าอกนะ สำหรับคนที่อก สามสอง สามสี่ สามหก สามแปด นะคะ ส่วนตัวก้อยนะจะบวกอยู่ที่ หก เซน เวลาตัดงานให้ลูกค้านะคะ ในส่วน อ่า ของ ของรอบอกนะ ตัดชุดเดรสเนี่ย ก็จะบวกอยู่ที่ หก เซน นะคะ ถ้าอกใหญ่ คนอวบก็ ก็จะบวก แปด เซน ในส่วนของหน้าอกนะคะ ต่อมาในส่วนของเอวนะคะ เอวจะไม่บวกเยอะนะคะ ส่วนตัวก็จะบวกอยู่ที่ สอง เซน จะบวกในส่วนบวกหลวมของเอวอยู่ที่ สอง เซน ถ้าตัวใหญ่หน่อยก็จะบวก สาม เซนหรือ สี่ เซน จะไม่เกินนั้น เพราะว่าเป็นชุดเดรสนะคะ เพราะว่าถ้าเราบวกเยอะมันจะหลวมโครงเคลงจะไม่สวยนะคะ ในส่วนของ ของเอวนะคะ บวก สอง ถึง สาม ถึง สี่ ซีเอ็ม ตามสัดส่วนของเรานะคะ ในส่วนของสะโพกนะคะ ก็จะบวกอยู่ที่ สอง เซน สำหรับคนที่สะโพก สามสี่ สามห้า สามหก ก็จะบวกส่วนตัวก้อยนะคะ จะบวกอยู่ที่ สอง เซน ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ตัวใหญ่และอ้วน เราก็บวกอยู่ที่ประมาณ สาม เซนหรือ สี่ เซนขึ้นไปตามสัดส่วน แต่อย่าให้เยอะเกินนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตรงสะโพกจะเป็นปีกนะคะ เพราะว่าเป็น อ่า เป็น ชุดเดรสทรงสอบนะคะ เราจะไม่บวกเยอะในส่วนของ ของสะโพกนะคะ บวก สอง เซนถึง สาม เซนถึง สี่ สี่ ถึง สี่ เซนนะคะ ในส่วนของสะโพกนะ การบวกหลวมนะ อันนี้ก็ไปต่อนะ ในส่วนของรอบวงแขนนะคะ เพื่อนขา เป็นเสื้อมีแขนนะ เป็นชุดเดรสมีแขน ก็จะบวกอยู่ที่ ห้า เซน หก เซน แปด เซน ตามสัดส่วนนะคะ ตัวใหญ่เราก็บวกเยอะหน่อย ก็ประมาณ แปด เซน ถ้าอก ถ้าคนอวบๆหน่อยก็จะบวกรอบรักแร้อยู่ที่ แปด เซน อ่า ในส่วนของ อ่า ในส่วนของรักแร้กับหน้าอกเนี่ย จะไม่ได้แตกต่างจากเสื้อปกติเท่าไหร่ในการบวกนะคะ แต่ส่วนของเอวและสะโพกและหน้าท้องเนี่ยเราจะไม่บวกเยอะนะคะ ถ้าเราบวกเยอะเขาจะเป็นปีก จะเป็นชุดหลวมโครงเพราะว่าไม่ใช่เสื้อ จะไม่ได้แตกต่างเยอะก็คือตรงหน้าอก แล้วก็ตรงรักแร้การบวก อันนี้ก็ไปต่อนะ สร้างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้อาจจะตัดแยกออกมานะคะ จะตัดแยกออกมา เดี๋ยวจะมาตีปลายสอบของกระโปรงนะคะ ของชุดนะ ตีตรงลงไปก่อน เป็นชุดตัดต่อเอวนะคะเพื่อนขา ตัดต่อเอว ตัดต่อเอว การตัดต่อจะตัดต่อชิ้นหน้าและชิ้นหลังด้วยนะคะ อ่า มาแปลงแล้วก็ขออนุญาตตัดก่อนนะ ขอพับครึ่งกระดาษ ของก้อยจะไซส์เล็กนะคะ จะตีปลายสอบของตัวชุดนะคะ เพื่อนขาจากปลายตรงนี้ การตีปลายสอบนะ ให้สังเกตนะ ถ้าเราหน้าขาไม่ใหญ่นะคะ เราตีลงมาเลยจากเส้นสะโพก ตัวนี้ก็จะเก็บปลายสอบเข้าไปที่สามเซนนะคะ สามเซน ตรงปลายของกระโปรง ตรงปลายนี่ก็จะเก็บปลายสอบไปที่สามเซนนะคะ แล้วตีโค้งเลย แต่ถ้าเราต้นขาใหญ่วัดจากเส้นสะโพกลงมา ตัวนี้ก็จะทำเป็นชุดสั้นนะ ถ้าเกิดทำชุดยาวเพื่อนๆจะมองไม่เห็นเพราะจะล้นโต๊ะ ถ้าเราหน้าขาใหญ่ต้นขาใหญ่ก่อนที่เราจะตีปลายสอบนะคะ ให้วัดจากเส้นสะโพกลงมาประมาณแปดเซนนะคะเพื่อนขา วัดจากเส้นสะโพกลงมาประมาณแปดเซนแล้วเราค่อยตี แล้วเราค่อยตีปลายสอบนะ ในส่วนของคนที่หน้าขาใหญ่ๆนะ นะคะ นี่ค่ะ ตีเข้าไปเลยตีปลายสอบเข้าไปเลยค่ะ ตีปลายสอบเข้าไปตามสัดส่วนของเรา หน้าขาใหญ่ก็อย่าไปตีเข้าไปเยอะนะ อันนี้ก็ตัดออกก่อนนะคะเพื่อนๆเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องไว้นะคะ ก้อยแบ่งปันให้ดูทุกวันตามหน้างานที่ก้อยทำ เวลาก้อยลงคลิปวิดีโอนะ ก้อยบอกไม่ได้ด้วยว่าลงเวลาไหนตอนไหน ทำเสร็จเมื่อไหร่คือลงตอนนั้น เพื่อนๆกดติดตามช่องเอาไว้ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้นะคะ เวลาก้อยลงคลิปอาจจะได้เด้งไปที่หน้าจอของเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอนะ บางทีก้อยจำไม่ได้ด้วยนะว่าอยู่ อี พี ไหน เพราะว่าก้อยลงทุกวันตามหน้างาน พอเราตัดเสร็จแล้วเรียบร้อยเพื่อนๆทุกครั้งนะคะ เราอย่าลืมเช็คนะ ทุกครั้งต้องเช็คนะคะ ตรงวงแขนตรงนี้ นี่ค่ะ ให้เขาเป็นโค้งสวย อย่าให้เขาเอาจิ้มแหลมจิ้มแบบนี้นะ เวลาเราเข้าแขนจะไม่สวยนะ พอเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกครั้งจะต้องปรับไหล่ อ่า เดี๋ยวก็ลืมบอกไป ชุดเดรสนะคะ ชุดเดรส ชุดแสกตรงกลางหลังตรงนี้ จะต้องเก็บกลางหลังเข้ามานะ เก็บกลางหลังเข้ามาตรงเราติดซิปหลังนะคะ เก็บเข้ามา ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วตีเส้นนะคะ เราจะต้องช้อนหลังนิดหน่อยนะคะ ช้อนหลังนิดหน่อย ถ้าเราหลังแอ่น คนหลังแอ่นสะโพกใหญ่หลังหักเนี่ย เอวเล็กๆเนี่ยเก็บเข้ามาเยอะได้นะคะ เก็บเข้ามาเยอะหน่อย แล้วก็ตีเส้นขึ้นบนและลงล่างถึงเส้น ส่วนของด้านล่างเราตีลงมาถึงเส้นสะโพกนะคะ ตรงจุดนี้นะ ตรง อ่า ส่วนของด้านบนเราก็ตีเรียวขึ้นไปนะคะ อันนี้ไม่งงนะก็ไปต่อนะ อ่ะพอเราตัดออกมาเสร็จแล้วเรียบร้อยทุกครั้งจะต้องเช็คไหล่ก่อนปรับไหล่นะคะ เราต้องเช็คไหล่ก่อนนะคะเช็คแล้วเราก็มีต้องทำการปรับไหล่ทุกครั้งคอชิ้นหลังนะคะตรงมุมเนี่ยตรงเหลี่ยมตรงคอหน้าและคอหลังให้ชนกันนะคะปรับไหล่ เราเช็คก่อนค่อยปรับนะคะเช็คก่อนทุกครั้งเลยเสื้อเราชุดเราจะได้ไม่หงายหลังนะนี่ค่ะเช็คเลยให้ชนกันแล้วเช็คเลย จากจุดนี้วงแขนด้านหลังและวงแขนด้านหน้าเอาฉากหน้าและฉากหลังง่ายๆเหมือนกันผลลัพธ์ออกมาเหมือนกันแล้วเราเช็คเลยนะคะจากจุดด้านหลังมาหา จุดด้านหน้านี่กี่นิ้วกี่เซนนะคะวัดเลย หารสองค่ะ หารสอง หารสองเสร็จอ่ะ วัดจากด้านหลังมาตรงที่เราหารสองติ๊กเลยว่าอยู่ตรงไหนติ๊กเลยนะคะแล้ววัดขึ้นมาจากตรงที่เราหารสองชิ้นหลังวัดขึ้นมาหนึ่งเซนครึ่งค่ะนี่ค่ะติ๊ก แล้วเราตีเส้นจากเส้นคอนะคะเพื่อนขาจากจุดคอของเราเนี่ย แป๊บหนึ่งนะคะ จากจุดคอของเราตรงนี้ตีหาเส้นที่เราวัดขึ้นมาจากชิ้นหลังหนึ่งเซนครึ่งเอาวางเลยค่ะจากปุ่มคอนะคะเพื่อนขาจากปุ่มคอตีลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะอ่านี่คือการปรับไหล่พอเราตีเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนขาอ่าเราก็เปิดชิ้นหลังออกพอเปิดชิ้นหลังออกเราวัดจากเส้นไหล่ชิ้นหน้า เส้นเดิมเนี่ยวัดลงมาว่ากี่เซนบางครั้งน่ะไม่ถึงหนึ่งเซนครึ่งนะคะบางครั้งจะอยู่ที่หนึ่งเซนก็มี นะคะก็ถึงบอกว่าก่อนที่เราจะปรับไหล่เราจะต้องเช็คก่อนทุกครั้งนะคะเอาแล้ววัดเลยจากเส้นเดิมลงมาตรงที่เราปรับลงมาได้กี่เซนนะวัดลงมาเลยตัวนี้ของก้อยได้อยู่ที่หนึ่งเซนนะคะ ลงมาที่หนึ่งเซนฉะนั้นเราจะต้องยกจากชิ้นหลังที่เป็นเส้นเดิมตรงนี้ขึ้นมาหนึ่งเซนนะคะขึ้นมาหนึ่งเซนพอขึ้นมาหนึ่งเซนเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆขาผลลัพธ์ที่เราได้ ก็คือชิ้นหลังเนี่ยจะสูงกว่าชิ้นหน้าหนึ่งเซนครึ่ง นะคะเพราะว่าเรายกขึ้นมาไงหนึ่งเซนครึ่ง ก็ถึงบอกว่าเวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่จะทำปกทำแขนเราจะต้องปรับไหล่ก่อนทุกครั้งนี่ค่ะพอเราหารสองเสร็จแล้วเรียบร้อยจากจุดนี้มาจุดนี้เราหารสองถูกต้องไหมคะหารสองแล้วเราติ๊กเอาไว้ติ๊กเอาไว้แล้วเรายกขึ้นมา ด้านหลังเราบวกขึ้นมาหนึ่งเซนครึ่งแล้วตีเส้นใหม่ตีเส้นใหม่นะคะตีเส้นใหม่พอตีเส้นใหม่เสร็จเราวัดเลยจากชิ้นหน้าเนี่ยเขาลงมากี่เซน ลงมากี่เซนแล้วก็มายกด้านหลังขึ้นมาเลยนะคะ ตรงนี้แค่เซนเดียวแล้วก็ยกด้านหลังขึ้นมาเซนเดียวนะคะ แต่ผลลัพธ์ที่เราได้ก็คือชิ้นหลังจะสูงกว่าชิ้นหน้าหนึ่งเซนครึ่งอยู่ดีนะคะอันนี้ก็ไปต่อนะในการปรับไหล่นะเสื้อเราจะได้ไม่หงายหลังนะคะไม่ว่าจะเป็นชุดหรือว่าเสื้อตัวเดียวทุกครั้งจะต้องเช็คนะคะ ทุกครั้งจะต้องเช็คนะคะนี่ค่ะเช็คเลย เดี๋ยวก็โค้งแขนก่อนนะ จะได้จบในทีเดียวนี่ค่ะ โค้งแขนใหม่ตรงส่วนของแขน นะคะ ในส่วนของรักแร้นะคะ ชุดเดรสตรงนี้ก็จะเก็บตรงไหล่อ่าขอโทษค่ะ เก็บตรงรักแร้ตรงนิดนึงประมาณ ศูนย์จุดห้า ก็จะใช้วิธีคือการเก็บเอียงนะคะ ก็จะเก็บเอียงเพราะว่าเป็นเกล็ดลอยนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เก็บเข้าไปนิดหน่อย นี่ค่ะ เพื่อเราจะต้องการกระชับตรงวงแขนนิดนึงนะ การปิดด้านบนลงด้านล่างหรือด้านล่างขึ้นด้านบนไม่มีผลอะไรนะคะ เหมือนกันนะ มีเพื่อนๆบางท่านถามก้อยมานะคะ ไม่มีผลอะไรทั้งนั้นนะคะ เหมือนกันค่ะ ไม่ได้อะไรแตกต่างกันนะ เหมือนกันจะถนัดเอาด้านล่างขึ้นมาด้านบนหรือด้านบนลงไปด้านล่างได้หมดนะ นี่ค่ะ ปิดแล้วเพื่อนๆเห็นเส้นต่างไหมคะ นี่ค่ะ เส้นต่างตรงนี้ จิ๊ดนึงไม่ได้เยอะนะ นิดเดียวเอง ไม่ถึงมิลด้วยซ้ำนี่ค่ะ แต่งเลย วงแขนเราจะได้กระชับนิดนึงเพราะว่าเขาเป็นชุดนะเนาะ นี่ค่ะ ทีนี้มาตัด ตรงการตัดต่อเส้นเอวนะคะ การตัดต่อเส้นเอวเนี่ยจะไม่นิยมตัด ตรงเส้นเอวทีเดียวเลยทู่ๆเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมถ้าเราตัดเส้นเอวเลยมันจะไม่สวย ฉะนั้นนะคะจากเส้นเอวของเราเราวัดลงมาเลยประมาณหนึ่งนิ้วหรือประมาณสองเซนครึ่งนะคะนี่ค่ะวัดลงมาสองเซนครึ่งนะคะ ตรงข้างเอวนะคะเพื่อนขาตรงข้างเอวเราวัดลงมาสักสองเซนอ่ะเราแต่งเส้นใหม่สิ อ่ะประมาณหนึ่งเซนครึ่งแล้วกัน ตรงส่วนของข้างนะคะ ก็จะเอาลงมาหนึ่งเซนครึ่งนะนี่ค่ะ เอาลงจากเส้นเอวหนึ่งเซนครึ่งในส่วนของตะเข็บข้างนะ แต่กลางหน้าและกลางหลังเอาลงมาเลยสองเซนครึ่งนี่ค่ะ ประมาณหนึ่งนิ้วนี่ค่ะ ประมาณนี้ แล้วเราจะโค้งเส้นเอวในการตัดต่อนะคะ พับเกล็ดเข้าไป นะคะ อันนี้ชิ้นหน้านะนี่ค่ะ ใช้ไม้บรรทัดโค้งส่วนที่โค้งน้อยนะคะ อย่าใช้ส่วนที่โค้งเยอะนะ มันจะลำบากเราเวลาไปต่อแล้วทรงจะไม่สวยนะคะ ใช้ส่วนที่โค้งน้อยนะคะ นี่ค่ะ วาดเลย เวลาเราตัดต่อเอวนะ ส่วนตัวก้อยนะคะ เวลาตัดชุดที่ตัดต่อเอวเนี่ยก็จะทำแบบนี้ จะวัดลงมาแบบนี้นะ นี่ค่ะ ชิ้นหลัง ก็ทำเหมือนกันกับชิ้นหน้า ชุดนะคะจำเป็นไหมจะต้องตัดต่อด้านหลังด้วย แต่ถ้าเป็นส่วนตัวก้อยน่ะจำเป็นเพราะว่ามันจะแลดูเป็นดีไซน์นะคะ มันจะแลดูเป็นดีไซน์ แล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่เรา แต่ถ้าเราไม่ตัดต่อเอวด้านหลัง มันก็จะเวลาเย็บมันก็จะง่ายหน่อย มันก็เสียเวลาได้นะ แต่ถ้าเราตัดต่อเอวมันก็จะเป็นดีไซน์ เราก็จะได้เรียกค่าแรงขึ้นได้นะ ราคาของเรามันก็จะสูงขึ้นนะคะ อ่าเสร็จแล้วเรียบร้อยในการตัด ชิ้นหลัง ตัดออกไปเลยนะ นี่ค่ะ ตัดออกไปเลย ตัดต่อเอวนะคะ อ่า ชิ้นหน้า ตัดออกไปเลยนะคะ ตัดต่อไปเลย ทรงชุดของชุดนี้เป็นเสื้อป้าย เป็นชุดป้ายนะคะ อ่า ตัดกระโปรงออกไป ออกไปก่อน ส่วนชิ้นหน้าตัวกระโปรงเราวางทบนะคะ วางทบเนาะ ชิ้นหลังกลางหลัง เราจะผ่าหลังผ่าเกยก็เลือกเอานะคะ เก็บไว้ก่อน เราจะมาแปลงในส่วนของชิ้นหน้าเสื้อนะเขาจะป้ายนะคะ ตัวเสื้อด้านบนของชุดนี้เขาจะป้าย จะต่อกระดาษยื่นออกมาก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ต่อกระดาษยื่นออกมา เดี๋ยวจะพาวาดปกนะคะ การแยกปกเราจะแยกยังไง เทคนิคการวาดนะคะ เส้นกลางนำไว้ก่อนนะคะ เอาแบบนี้นะ ช้านิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนี่ค่ะ เวลาก้อยติดสกอตเทปเสร็จแล้วเวลาขีดดินสอนะมันจะมองไม่ค่อยเห็น เส้นกลางของเราอยู่ไหนเส้นนี้ แล้วก็เอาสี นี่ค่ะ ตรงนี้เส้นกลางนะคะ มาดูว่าเราจะทำปกกันแบบไหน ตรงนี้เส้นกลาง คอเสื้อนะคะ คอกว้างออกไปนะคะ ตาม ตามความชอบของเรา แต่ถ้าในแบบของเขาเลย คอเขาจะไม่ได้กว้างมากนะคะ นี่ค่ะ ก็จะวัดออกมา ตรงคอตรงนี้ก็จะวัดออกไปสองเซนนะคะ จากจุดคอตรงนี้นะ สองเซนนะ นี่ค่ะ สองเซน ในส่วนของคอลึกวัดจาก ฐานคอลงมาเนี่ยนะคะ สิบสองเซน นี่ค่ะ สิบสองเซน ก็ขออนุญาต หมุนกระดาษนะคะ คอลึก สิบสองเซนนะ ตามสัดส่วนหรือจะตื้นกว่านั้นก็ได้แล้วแต่เรานะคะ เลือกใช้นะคะ วางไม้บรรทัดแบบนี้ถามว่าเราจะป้ายกี่เซนกี่นิ้วเนี่ย เอาไม้บรรทัดไอ้ตรงนี้ทรงนี้เป็นหลักเลยนะ อ่าใช้ตีลงไปเลยแบบนี้นะคะ เพื่อนๆขาวางเลย วางจากจุด จากจุดที่เราวัดคอกว้างออกมาสองเซนตรงนี้นะคะ อ่า สองเซนเนาะ อันนี้สองเซนครึ่ง สองเซนครึ่งนะคะ สองเซน คอกว้างสองเซนนะ นี่ค่ะ คอลึกสิบสองเซนค่ะ สิบสองเซน วางจากจุดคอกว้างหาคอลึกนะคะ วางแบบนี้นะ ให้ใช้ไม้บรรทัดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ ดูความเหมาะสมว่าเราโอเคหรือยังนะคะ ตีเส้น ตียาวๆลงไปเลยค่ะ อันนี้แบบนี้เลย นี่ค่ะ ตียาวๆลงไปแบบนี้เลย นะคะ พอตีเสร็จปุ๊บ พับเส้นกลางหน้าของเราเลยนะคะ พับเส้นกลางหน้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ พับเลย พับเส้นกลางหน้านะคะ พับเส้นกลางหน้าของเราที่เรายื่นกระดาษออกไป กลิ้งตรงรอยที่เราตัดตรงนี้ออกไปเนี่ยค่ะกลิ้งกลิ้งออกไปนะคะ กลิ้งเลยค่ะ กลิ้งเกล็ดด้วยนะคะกลิ้งเกล็ดตรงนี้ออกไปด้วยเราจะได้รู้ว่าเสื้อที่เราป้ายออกไปยื่นออกไปมันถึงเกล็ดไหมถึงเกล็ดทรงไหมนี่ค่ะกลิ้งออกไปแค่นี้เองนะคะ อ่าพอกลิ้งออกไปเสร็จแล้วนี่ค่ะ เกล็ดมันก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่คือเกล็ด นี่ค่ะ นี่ค่ะ จุดนี้ ที่เราร่างออกไป ตัดเลยนะคะเพื่อนขา เกล็ดนี้เห็นไหม ปิดเข้าไปเลยค่ะ เพื่อนๆงงไหมนี่ค่ะ ย้ายเลยค่ะ แต่งเส้นใหม่เลยนะคะ จะได้ไม่รั้งไม่ตึงเพราะว่าเขาเป็นชุดเดรสนะ แต่งเส้น นี่ค่ะเราปิดเกล็ดตรงนี้เถิบเข้ามา ตัดออกไปเลย ต่อมาเราจะมาวาดปกนะคะเราจะมาวาดปกเราป้ายเสร็จแล้วเราจะมาวาดปกในส่วนของปกนะคะในส่วนของปกความใหญ่นะก็จะใช้อยู่ที่ครึ่งหนึ่งของไหล่ครึ่งหนึ่งของไหล่ก็คือระหว่างจุดนี้และจุดนี้แล้วก็หารสองซะนะคะตรงนี้ของก้อยน่ะ จากคอกว้างที่เราวาดออกมาเท่าไหร่เราก็แบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งหรือถ้าเพื่อนๆมองว่าเล็กไปอ่ะเราก็เอาออกมาคือความเหมาะสมมันขึ้นอยู่กับเรานะคะใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะเพื่อนขาใช้ไม้บรรทัดโค้งเนี่ยวางระนาบเลยเนี่ย นี่ค่ะให้เขาเรียวหาเส้นป้าย นะคะนี่ค่ะ แต่งนะคะมันขึ้นอยู่กับมือเราวาดด้วยนะการทำปกเสื้อค่ะนี่ค่ะแต่งเลย พอเราวาดเสร็จแล้วเรียบร้อยนำคอหลังมาทาบเลยนะคะเพื่อนขา ในส่วนของคอหลังนะคะพับเส้น ไหล่หลังที่เราปรับแล้วเรียบร้อยนะ พับเส้นไหล่หลังที่เราปรับแล้วเรียบร้อย ให้มาชนกับไหล่หน้าตรงคอตรงนี้นะคะ ให้ชนกัน ในส่วนของคอกว้างนะคะ ด้านหน้ากว้างออกไปเท่าไหร่ ด้านหลังก็ต้องกว้างออกไปเท่ากัน ติ๊กนะคะ คอลึกนะคะ เพื่อนๆขาคอลึกเนี่ย ก็จะวัดลงไปหนึ่งเซนครึ่งนะคะ หนึ่งเซนครึ่งหรือหนึ่งเซนก็ได้แล้วแต่เรา อ่า ถ้าตัวอ้วนหนอกคอเยอะ ด้านหลังก็เอาไปหนึ่งเซนครึ่งนะ ถ้าคนปกติก็ก็จะออกมาอยู่ที่ประมาณหนึ่งเซนคอหลังลึกหนึ่งเซนนะคะ เอาโค้งเลย พอโค้งเสร็จนะคะ วนรอบเลยค่ะ จากจุดนี้มาจุดนี้กี่นิ้วกี่เซน วนรอบเลยนะคะ นี่ค่ะ วนรอบเลย นี่เลย นี่ค่ะ เราจะลอกปกออกไปทั้งแผ่นเลยนะคะ เราจะลอกปกออกไปทั้งแผ่น เดี๋ยวจะมาดูว่าเราจะปิด เราจะเก็บส่วนไหนของปก ปกเสื้อจะได้สวยนะคะ หากระดาษมารองเลยนะคะ ก็ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ กระดาษมารองเลยค่ะ กลิ้งเลยค่ะ ในส่วนของปกกลิ้งออกไปเลยนะ นี่ค่ะ กลิ้งออกไปเลย ตามที่เราวาดนะคะ กลิ้งออกไปเลยค่ะ ตรงไหล่นะคะ เพื่อนๆขากลิ้งด้วยนะ ตรงไหล่นะ กลางหลังกลิ้งออกไปเลยค่ะ อ่า ตรงปกที่เราวาดร่างออกไป กลิ้งออกไปทุกจุดเลยนะคะ กลิ้งออกไปทุกจุดเลยนะคะ เส้นกลางหน้าตรงจุดนี้กลิ้งออกไปด้วย อ่า เราจะได้เห็นเส้นนะ นี่ค่ะ เส้นไหล่นะคะ อ่าไหล่ เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะ ก็มองเห็นอยู่นะ มันเป็นปลุไข่ปลามองเห็นได้ชัด นี่ค่ะ ก็จะร่างขึ้นมาให้เห็นชัดๆนะ ปกนะ ความใหญ่ของปกขึ้นอยู่กับเรานะคะ ขึ้นอยู่กับเรา ความชอบของเราค่ะ ตัดออกไปก่อนนะคะ อ่า เพื่อนๆจะได้มองเห็นได้ชัดนะ เดี๋ยวก็จะทำให้ดู ก็คือปกที่เราร่างออกมาจากตัวเสื้อนะคะ จากตัวเสื้อตรงจุดนี้ที่เราร่างออกมา เราก็จะบอกนะ เราจะต้องเก็บนะคะ เราจะต้องเก็บ ถ้าเราใช้แผ่นนี้ไปตัดเลยปกเสื้อเขาจะแบะไปไม่สวย ฉะนั้นเราจะต้องเก็บในส่วนของตรงไหล่ตรงนี้นะคะ เพื่อนขานี่ค่ะ ตรงไหล่เนาะ นี่ค่ะ ตรงปุ่มไหล่ตรงนี้ อ่า หารสามมาหาคอด้านหลังตรงเนี้ย ตรงกลางหลังของคอเราเนี่ย หารสามนะ แบ่งเป็นสามช่องนี่ค่ะ หารสามเลยนะ นี่ค่ะ กะนะคะ ก็ใช้กะนะ นี่ค่ะ หารสามเลย ตรงส่วนของไหล่ก็จะเก็บเข้าหนึ่งเซนครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งข้างละเท่าๆกันก็คือข้างละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นี่ค่ะ เก็บเลย เจ็ด ศูนย์ หนึ่งเซนครึ่งค่ะ นี่ค่ะ เก็บแบบนี้นะคะ หนึ่งเซนครึ่ง ระหว่างจุดนี้และจุดนี้รวมกัน หนึ่งเซนครึ่ง ต่อมาในส่วนของชิ้นหลังนะคะ ที่เราหารสามตรงจุดนี้ ตรงนี้จะเก็บเข้าครึ่งเซนนะคะ อ่า ครึ่งเซน ศูนย์จุดห้า ตรงจุดนี้ก็ ศูนย์จุดห้า เช่นกัน นะคะ ไม่งงนะ ต่อมาในส่วนของชิ้นหน้านะคะ ระหว่าง ระหว่างเส้นไหลและเส้นกลางหน้าตรงนี้เราก็แบ่งสามช่องนะคะ หารสามตรงนี้ เก็บนิดหน่อยนะคะ เก็บนิดๆหน่อยๆนะคะ เก็บครึ่งเซนเหมือนกัน ศูนย์จุดห้า เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ศูนย์จุดห้า เหมือนกัน เพื่อนๆที่ก้อยบอกว่าให้กลิ้งเส้นไหลตรงกลางหน้าออกมาก่อน ก็คือเส้นนี้นะคะ ที่ก้อยบอกว่าให้กลิ้งเส้นกลางหน้าออกไปด้วยนะคะ ตรงจุดนี้ จากเส้นกลางหน้าหาเส้นไหล่เราก็หารสามนี่ค่ะ หารสามแล้วก็ตีเป็นสามช่อง เก็บนะคะ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า เก็บหนึ่งเซนครึ่งเฉพาะตรงเส้นไหล่นะคะ ปกนะ นอกนั้นครึ่งเซนหมดนะ ศูนย์จุดห้า หมด อ่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวจะพาเก็บนะ เก็บ เดี๋ยวเราจะแต่งปกใหม่ ตรงนี้ตัดออกไปก่อนนะคะ เพื่อนคะ ตัดเส้นตรงออกมาก่อน เราจะได้ อ่ะ ตรงนี้ นี่ค่ะ ตัดออกไป นี่ค่ะ อันนี้เส้นคอลึก เอ้ย เส้นคอจริงเขานะ ตรงนี้ อ่ะ เทคนิคนะ เพื่อนๆดูนะ ค่อยว่ากัน อ่ะ ขลิบเข้าไปหน่อยนึง อ่ะ นิดนึง ตรงไหล่ด้วย ขลิบนิดนึง นี่ค่ะ อ่ะ ต่อมานะคะ เอาเก็บเลย เก็บทีละจุดนะคะ เพื่อนคะ เอาไหล่ก่อนนะคะ ที่เราขีบกระดาษตรงนี้เวลาเราปิดด้านนี้ อ่ะ เขาจะได้ไม่ กระดาษจะได้ไม่ย่นนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ ปิดเลย หนึ่งเซนครึ่งเฉพาะเส้นไหล่นะคะ นอกนั้น ศูนย์จุดห้า หมดเลยนะ นี่เป็นเทคนิคของช่างนะคะ ที่เราอาการเราแยกปกเนี่ย ปิดปกทำยังไงให้ปกเขาอ่ะ โอบปีนคอสวยนะ จะได้ไม่แบนราบติดคอ เพราะว่าเราสร้างปกในแพทเทิร์นนะคะ นี่ค่ะ จุดนี้ด้วยทุกส่วนนะคะ นี่ค่ะ ตรงจุดนี้ด้วยนะคะ พอเราติดสกอตเทปเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะต้องแต่งปกใหม่นะคะ การแต่งปกเนี่ยเราสามารถ วาดปกออกไปใหญ่ได้อีกนะ ตามความชอบของเรา นี่ค่ะ ตรงจุดนี้คอนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เราตัดออกไปก่อน วาดแต่งให้สวยนะ ที่เขาหักขยุกขยิกเนี่ย วาดแต่งใหม่นะคะ เพื่อนขาวาดแต่งใหม่ เดี๋ยวเราจะไปเช็คอะตรงปกของชุดของชุดเรานะคะ นี่ค่ะ นี่เขาไม่สวยเราแต่งใหม่นะ นี่ค่ะ แต่งใหม่ ตัดไปก่อนนะคะ เพื่อนๆขาตรงส่วนของกลางหลังตรงนี้ยื่นกระดาษไว้ก่อนเผื่อขาดเผื่อเกินนะคะ ตรงเนี้ยเรายื่นไว้ก่อน ทีนี้เรามาเช็คนะคะ เพื่อนขาเรามาเช็คเลยจากตัวชุดตัวเสื้อของเรา ในส่วนของเส้นกลางตรงนี้นะคะเอาให้ตรงกัน อ่าเริ่มแต่เส้นกลางหน้าก่อนวนนะคะ เพื่อนขาวนหาคอเสื้อตรงนี้ขาดเกินไหมตรงไหล่ให้ตรงกัน วนมาหาคอด้านหลังพอดีไหมของก้อยตัวนี้พอดีนะคะ ตัดออกไปเลย ในส่วนของกลางหลังนะ อ่าต่อมาในส่วนของกลางหน้าเราชนกันตรงนี้ให้ตรงกันนะ อ่าวนมาถึงด้านล่างด้านเอวตรงด้านล่างไหมถ้าเขาขาดเราก็เติมนะถ้าเขาเกินเราก็ตัดออกนะตรงจุดนี้นะ พอต่อมาตรงคอตรงนี้ไม่สวยความใหญ่ของปกเอาออกมาได้อีกนะ แต่งปกใหม่นะคะเพราะว่าก้อยมองดูว่าไม่ค่อยสวยก็จะแต่งออกไปนะนี่ค่ะ ก็จะใช้อยู่ที่ ประมาณ นี้มันเล็กไป ตัดช่วงบน แล้วค่อยเรียวมาหาปลาย ด้านล่างนะคะนี่ค่ะ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับมือเรานะคะการวาดปกนะแต่การปิดเนี่ยใช้เทคนิคนี้เลยนะคะการวาดปกจะสวยไม่สวยขึ้นอยู่กับมือเรานะคะ การปิด การแยกปกหรือว่าปิดเก็บช่วงไหนที่ทำให้ปกเราสวยเนี่ยใช้ใช้แบบนี้เลยนะคะไอ้ตรงนี้ก็ตัดผิด ค่ะก้อยตัดผิดขอโทษทีขอเติมกระดาษนิดนึง เราก็จะได้ปกเสื้อที่ไม่แบนราบติดกับชุดนะคะ การทำปกแบบนี้นะ นี่ค่ะ ในส่วนของปกนะคะ เพื่อนๆค่ะ ในส่วนของปกเสื้อ เราจะต้องตัดสองชิ้นเป็นชุด อ่า ชุดเป็นซีบหลังเนาะ ตัดต่อนะ สองชิ้นปกด้านบน ตัดสองชิ้น แล้วก็สาบที่หลบปกอีกหนึ่งชิ้นนะคะ การหลบสาบกับปกนะ ใช้ซับในในตัวชุดนะคะ ใช้ซับในในตัวชุดหลบเข้าไปเลยแขนเสื้อนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการแขนรูดแขนปกติทั่วไปเราก็ใช้เส้นไหล่ของเราเลยปกตินะคะ ถ้าเราต้องการแขนรูดแขนจีบวัดขึ้นมาจากปลายไหล่หนึ่งเซนครึ่งนะคะ หนึ่งเซนครึ่ง เก็บเข้ามาหนึ่งเซนครึ่ง แล้วขีดเรียวโค้งเส้นวงแขนใหม่หาเส้นบ่านะคะ ในส่วนของแขนรูดนะคะ แขนรูดหรือแขนจีบ เก็บจากเส้นปลายไหล่เข้ามาหนึ่งเซนครึ่งนะคะ แล้วตีเส้น โค้งเส้นใหม่หาเส้นบ่า อย่าให้กินเส้นบ่านะ เดี๋ยวฟิตค่ะ บ่าหน้าและบ่าหลังนะคะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ ในกรณีแขนจีบแขนรูดนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนค่ะ การทำปกเสื้อชุดเดรสนะคะ ตัดต่อเอวนะคะ หวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ